สวัสดีครับทุกคนก็คลิปนี้มาพบกันกับ Pokémon TCG Pocket อีกแล้วนะครับก็คลิปเนี้ยผมจะเอา deck มาแนะนำกันอีก deck หนึ่งนะครับก็เป็น deck ที่เรียกว่าตอนนี้กำลังพุ่งขึ้นมาเลยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็น meta ได้เลยนะเพราะว่าผมดูจากจำนวนคนที่เอามาลงทัวร์หรือว่าจำนวนคนที่เล่นเนี่ยมันมีเพิ่มขึ้นสูงมากๆนะครับก็คือ deck ลิซาดอนนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นลิซาดอนเวอร์ชันที่แตกต่างออกไปจากเดิมนะครับเพราะมีการปรับเปลี่ยนโปเกมอนตัวใหม่เข้ามาด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้เกม Pokémon TCG Pocket มีให้บริการแล้วนะครับที่ร้าน YADA Game Center สามารถทักไปเติมและสอบถามราคาได้ที่เพจ Facebook YADA Game Center หรือจะเป็น ไลน์ แอด YADA Game Center ได้เลยครับนอกจากแพ็คทองปกติแล้วพวกแพ็คต่างๆในเกมก็สามารถเติมได้เช่นกันนะครับถ้าหากมีโอกาสได้ไปใช้บริการก็ฝากบอกว่ามาจากช่อง Mystery ด้วยนะครับโอเคครับนะก็อันนี้ลิซาดอนนะผมขอเปลี่ยนตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวสับสนอ่ะอันนี้นะครับก็จะเป็น deck ลิซาดอนตามปกติเลยก็คือใส่ฮิโตคังเงะตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็นเอ่อร่างสองตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่เป็นลิซาดอนสองตัวเหมือนเดิมแล้วก็ใส่เป็นไฟเออร์สองตัวนะครับแต่ว่าที่มันแปลกจากเดิมเนี่ยก็คือ deck นี้จะไม่ใส่ heal แล้วนะครับมันจะตัด heal สองใบออกนะครับเปลี่ยนเป็นกาดี้นะก็ถามว่าเอ๊ะทำไมถึงใส่กาดี้มามันดีหรอแบบทำไมใส่มาเพื่ออะไรนะครับก็ก่อนอื่นเลยผมบอกก่อนว่าเลยนะครับว่า deck ลิซาดอนเนี่ยถ้าเวลาลิซาดอนจะแพ้ปิกาจูเนี่ยแพ้ตรงที่ว่าอะไรแพ้ตรงที่ว่าเราติดจี้ไม่ทันนะครับคือลิซาดอนขึ้นช้าร่างสามไม่มาหรือว่าเราติดจี้ช้าแบบไฟเออร์แบบต้องมาติดจี้ตัวอื่นอะไรเงี้ยอันเนี้ยกาดี้เนี่ยจะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้นะครับอาร์กาดี้หรือว่า Arcanine EX ตรงนี้นะครับก็มันจะช่วยเราค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่าตัวนี้ติดสามจี้นะครับตีหนึ่งร้อยยี่สิบก็คือตีหนึ่งทีปิกาจูน็อกเอาท์เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันดีกว่าครับมาครับกับลิซาดอนเกมแรกนะครับเริ่มก่อนโอเคเรามีไฟเออร์โอ้โหเรามีร่างสองมีร่างสามรอนะครับอันนี้ถือว่าดีถือว่าเปิดสวยนะครับเรามีโปเกบอลมาต่อซึ่งถ้าเขาเป็น deck ปิกาจูเนี่ยเราสามารถโปเกบอลแบบได้ร่างหนึ่งกาดี้มาก็ได้หรือว่าได้ฮิโตฮองเงะได้หมดนะครับเพราะว่าถ้าได้เป็นกาดี้เราก็สามารถเซตจี้ให้กาดี้ได้เลยเหมือนกันแต่ว่าหลังการ์ดมิวทูแบบนี้โอ้โหชัดเจนมิวทูมาเลยอย่างนี้เราต้องการฮิโตคังเงะนะโอ้โหมาเป็นกาดี้นะครับ rest การ์ดเข้าไปเลยเรา rest การ์ดเขาส่วนหนึ่งเพราะว่าเราอยากให้มือเราน้อยนะครับให้เขาแบบมองว่าเอ้ยเรามีสามใบแล้วแบบไม่อยาก rest การ์ดเราอะไรเงี้ยเพราะต้องบอกว่าเราเนี่ยขาดแค่ฮิโตคังเงะใบเดียวเลยนะครับร่างสองร่างสามเรามาครบละโอ้โห Professor X Speed ด้วย X Speed อันนี้เอาเอามิวทูขึ้นมาเหรอ หรือว่าเอามิวทูตัวนี้มาแทง เอามิวทู X ขึ้นมาเลย แบบนี้ผมก็ซาบีน่าเขาคืนไปนะครับ คือเราเราอยากซื้อ turn เขานะครับ ขอซื้อ turn เขานานๆเลย ถ้าเขาเอาตัวนี้มาแทงก็คือแบบตัวนี้เขาไม่ติดจี้อยู่แล้ว เพราะงั้นตัวนี้มันจะยืนอยู่ข้างหน้ายาวๆ แล้วเขาใช้ X Speed ไปแล้วหนึ่งใบนะ โอ้ เอาตัวนี้ขึ้นมาเลยเหรอ โอเค สองจี้ แล้วงี้คือเขาต้องมี X Speed อีกใบหนึ่งเหรอ หรือยังไงครับ ถ้าเขามี X Speed หนึ่งใบ เขาเอาตัวนี้ลง เอาตัวนี้ขึ้นมาติดจี้ตีห้าสิบ แต่ที่แน่คือเขายังไม่มีร่างสองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราสบายนะครับ แต่ว่าเราก็ยังไม่มีร่างแรกเหมือนกันตอนนี้ โอ้เขามีร่างสองแล้ว เราต้อง top deck อะไร เราต้อง top deck เป็น Professor อันนี้เขามี X Speed หรือเปล่า เขาติดจี้ตัวหลังนะครับ อาจจะมี X Speed แล้ว turn หน้า X Speed ตัวนี้ลงไป แล้วแปลงร่าง โห หนักอยู่นะ ถ้าเขาทำแบบนั้นได้ก็หนักอยู่นะครับ หนักมากๆเลย เราไม่ได้มีจั่วแบบจั่วการ์ดจั่วอะไรเลยนะ Professor อะไรอย่างนี้ไม่มีเลยครับ อันเนี้ยเขาติดจี้ลง ถ้าเขามี X Speed อะผมเหนื่อยมากๆ ถ้าไม่มีก็ยังไหวอยู่ เพราะว่าเขาจะเอาติดจี้เอาตัวนี้ลง แล้วก็แปลงร่างสามเป็นเซอร์ไนท์ แล้วก็เอามิวทูขึ้นมา แล้วก็เซอร์ไนท์ติดสามจี้นะครับ แต่ถ้าอันเนี้ยแสดงว่าเขาไม่น่ามี X Speed แล้ว เพราะว่าเขาติดจี้ตัวบน โอ้ เอามิวทูธรรมดามาแทงนะครับ แต่ว่ามีเซอร์ไนท์นะ อ๋อ โอเค แบบนี้เท่ากับว่า turn หน้าเนี่ย turn หน้าเขาก็จะติดจี้ เขาก็ยังเซตจี้มิวทูไม่ได้อยู่ดีนะครับ turn หน้า ถ้างั้น turn นี้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผมก็คือ ผมติดจี้เซตตัวนี้ แล้วผมก็ติดจี้ต่อนะครับ คือยิ่งเขายื้อเกมผมยิ่งชอบนะ ต้องบอกว่า deck ลิซาดอนเนี่ยยิ่งโดนยื้อยิ่งชอบนะครับ ยิ่งยื้อยิ่งเก่ง เพราะว่าเราสามารถ stack จี้ไปได้เยอะมากๆนะครับ แบบนี้เราก็เซตไปห้าจี้ เซตตัวนี้ไปอีกหนึ่งก็ได้ ขอแค่เขาไม่ได้ red card ใส่ผมนะ ผมก็จะมีร่างสามอ่า เอานี้ลงไป โอเค เอานี้ลงมาแล้วก็ติดจี้ตรงนี้ โอเคครับ ก็คือกะว่ามาจะ one shot เลยตรงนี้นะครับ แต่ว่าเขาก็โดนลิซอนผมเหมือนกันนะ ถ้าเขาไม่มี red card นะครับ อ่าโอเคเลย โดน แล้วทีเนี้ยเขายังไม่มีมิวทู อี เอ็กซ์ ตัวที่สองนะครับ เพราะงั้นเขาเซตจี้คืนยากละ ผม one shot ได้เรื่อยๆละ อันนี้คือความเก่งของ deck ลิซาดอนนะครับ ที่แบบต่อให้ไม่มีการ์ดี้เนี่ย deck มันก็เก่งด้านนี้อยู่แล้ว แต่ว่าการ์ดี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบทำให้เราแบบสู้กับ deck ไวๆได้ง่ายมากขึ้น คือต้องบอกว่าลิซาดอนเป็น deck ช้าที่มันสู้ deck ช้าด้วยกันเองอย่างมิวทูเนี่ยมันสู้ได้ดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่ามันจะแพ้ deck เร็วในบางจังหวะ อย่างเวลาเวลาเจอปิกาจูอย่างเงี้ยเซตจี้ไม่ทัน ตีไม่ทัน จี้ไม่พอเนี่ยการ์ดี้จะมาช่วยแทนตรงนี้นะครับ มาต่อครับเกมที่สองหน้าเปิดมาเป็นปิกาจูขนาดนี้นะครับ deck ปิกาจูหรือเปล่า ใช่ไหม โอเค เรามีไฟเยอร์นะครับ ปิกาจูหรือเปล่า เอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห หน้าปิกาจูแต่เปิดมาเป็นลิง งงเลย ฮิโตคังเงะมาครับ อืม แบบนี้ผม rest card เขาเลย อย่างนี้เราเราโดนลิงตีนะครับ ลิงตีสามสิบ ตอนนี้ผมอยากได้การดี้นะ คือการที่การสู้กับพวก deck ที่แบบ deck point น้อยๆอย่างเงี้ย การใช้การดี้สู้จะง่ายกว่าใช้ลิซาดอนนะครับ เพราะว่าการดี้มันเซตจี้ได้ไวกว่า มันขึ้นไปตีได้ไวกว่านะครับ ชัวร์ดูก่อน โปเกบอล อ่ะถ้าเป็นแบบนี้ turn หน้าเนี่ยลิงเขาตีหนึ่งร้อยได้นะครับ เพราะงั้นเราต้อง เราต้องหวังว่าเราจะตีลิงคืนให้ไวที่สุด ซึ่ง โอเคแหละ เรามีลิซาดอนบนมือก็จริง แต่ว่าลิซาดอนเนี่ยใช้ สี่ จี ซึ่งโอกาสติด สี่ จี เนี่ย มันน้อยมากๆนะครับ โอกาสที่จะติด สาม จี ได้ แต่ว่าอันเนี้ยติด สอง จี ก็พอ แล้ว turn หน้าเราเอาเราเอาลงไปตีได้แล้วนะครับ ก็ติด จี ให้การดี้ดีกว่านะ ขอสักสองจี้ สอง ขอสองอิ่มเลย โอเค แบบนี้ ถ้าเขาแปลงร่างลิงตรงนี้ใช่ไหม เขาตีหนึ่งร้อย เขาต้องมีบอสด้วยครับ ต้องมีบอสด้วยถึงจะตีผมตายตรงนี้นะ มีหรือเปล่า คำถามก็คือมีหรือเปล่า ไม่มีนะครับ แบบนี้ผมปล่อยตายได้เลยนะ หรือว่าถ้าถ้าเราอยากแบบเราอยากยื้อ turn เขาสักนิดนึงเนี่ย เราก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็คือโดยการซาบีน่าเข้าไป อันนี้คือเราเราอยากยื้อจี้เขานะครับ เราไม่อยากให้เขาไปเซตจี้ให้กาลากาลาตัวนี้ได้ไวนะครับ แล้วเราก็เซตจี้ตัวนี้รอ เซตจี้ลิซาดอนก็ได้นะครับ โอเคครับสองจี้เซตจี้แบบนี้ได้เลย แล้วเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่าเขาจะเอาตัวอะไรขึ้นมานะครับ เช่นถ้าเขาเอากาลากาลาขึ้นมา ผมก็เอาแค่เอาลิซาดอนขึ้นไป เขาเอาลิงขึ้นมา ผมก็แค่เอากาดี้ขึ้นไปนะครับ อันนี้เขาต้องมี X Speed ถึงจะถอยตรงนี้ลงมาได้นะ ก็คือดีสุดอะคือผมเอาลิซาดอนขึ้นไปก่อนนะ อ่าโอเคเขา X Speed นะครับ แล้วก็เอาเอาลิงขึ้นมา แล้วผมก็แค่เอาลิซาดอนกลับขึ้นไปนะครับ เพราะว่าดอนผมเนี่ยมันติด สี่ จี้ เนาะ ติด สี่ จี้ แล้วก็ discard สอง ถอยสองนะครับ ก็ตีไปเลย แล้วเดี๋ยวเขาจะเอากาลากาลาขึ้นมาตี ซึ่งกาลากาลาเนี่ยมันตีฮิตละแปดสิบเนาะ มันตีฮิตละแปดสิบนะครับ ซึ่งต่อให้เขาออกสองหัวก็ร้อยหกสิบ ซึ่งร้อยหกสิบเนี่ยเขาจะยังไม่สามารถจัดการลิซาดอนผมได้ แล้ว turn หน้าผมก็แค่ถอยลิซาดอนลงมานะครับ แล้วก็มีตัวนี้ไปแทงต่อได้ ในกรณีที่เขาออกหัวหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> หัวหนึ่ง หัวสองด้วย โอ้โห แรงซะแล้วไง แบบนี้ผมก็ถอยลิซาดอนลงมาเลยนะครับ แล้วก็การดี้ขึ้นไป คือต้องบอกว่าเลือดของลิซาดอนเนี่ยมันบังคับแบบมันไม่ มันไม่เลยเลย คือถ้าเขา คือถ้าเขาออกหัวเดียวผมแพ้เลย แต่ว่าการดี้ต้องเขาต้องออกสองหัวนะครับ ก็คือยังเพิ่มโอกาสในการชนะให้เราได้อยู่นะ โอ้ potion ต้องสองหัวเท่านั้นนะครับ เมื่อกี้สองหัวไปแล้ว โอเคหนึ่งก้อยจบครับ สองก้อย ประมาณนี้มันก็มันก็คือเป็นตัวละครที่ เอามาสลับกันแท้งกับลิซาดอนได้ประมาณนั้นเลยนะครับสำหรับการ์ดี้เนาะ ก็มันเอามาสู้พวก deck ตัวเล็กพวกนี้ง่ายขึ้นเยอะมากๆจากที่ผมลองมานะครับคือลิซาดอนเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็น deck ที่ late game เก่งมากๆอยู่แล้วแต่ว่าในบางครั้งเราจะแพ้พวก deck ต้นเกมแบบ deck ตัวน้อยๆพอยน้อยๆมาตีติดหนึ่งจี้ตีอะไรเงี้ยลิซาดอนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าลิซาดอนมันใช้เวลาเซตจี้นานนะครับต้องใช้เวลาเซตจี้แบบ สองถึงสาม turn แต่ว่าการ์ดี้เนี่ยสามารถเซตจี้ให้คุณได้ใน turn เดียวนะครับก็ข้อดีข้อดีคือตรงนี้นะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับก็เท่าที่ผมลองมาเนี่ยผมแนะนำเลยว่าถ้าคุณเล่นลิซาดอนช่วงนี้ก็ลองติดการ์ดี้เอาไว้สักหนึ่งใบนะครับมันช่วยได้เยอะมากสู้กับ deck ไวได้ดีขึ้นแบบเยอะมากๆจริงๆนะครับยังไงก็ไปลองกันดูนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้มากๆนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ